ในนามของกลุ่มชายแดนใต้ประกอบด้วยกศน.จังหวัดสงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ยเป็นของชาวบ้านกลุ่มที่กศน.เข้าไปสนับสนุนนะคะ เป็นกลุ่มพัฒนาอาชีพนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มที่ทำผ้าบาติกนะคะ กลุ่มของกรงนกของอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ข้าวสารของดีจากเมืองพลลังนะคะ มะม่วงแช่อิ่มจากอำเภอหาดใหญ่ สบู่ลีลาวดีแคร์จากอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นของดีของภาคใต้ที่ได้ระดับโอท็อป5ดาวนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆของอำเภอรัตภูมิ ผ้าทอ เกาะยอ น้ำตาลโตนดจากอำเภอสทิงพระ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นของที่กศน.เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมให้ชาวบ้านได้รับการศึกษาแล้วก็พัฒนาอาชีพเพื่อมีรายได้ ก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนที่สนใจของดีจากของพื้นเมืองชายแดนใต้เนี่ยมาแวะได้ที่บูธชายแดนใต้นะคะ
สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครนะคะนำเสนอผ้าคาม ซึ่งเรานำผ้าคามมาทำเป็นกระเป๋า มีทั้งกระเป๋าใส่เงินเป้ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าถุงนะคะ กระโปรง หลากหลายลวดลายนะให้เลือกตามที่เราชอบนะคะ จุดเด่นของผ้าคามคือเป็นสีจากธรรมชาติคงทนนะคะ ใส่แล้วสบายนะคะ
สำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรีเราก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ของที่ขึ้นชื่อ อย่างเช่น เส้นจันทร์ผลิตภัณฑ์จากเสื่อจันทบูรณ์มีผลิตภัณฑ์จากทุเรียนทุเรียนทอดค่ะแล้วก็ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือหมูชุมวง ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกอะค่ะที่ว่าทำจากเสื่อเป็นที่รองจาน เสื่อเราก็มีหลายขนาดหลายรูปแบบ ผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นทุเรียนกวนค่ะ เป็นของแท้ไม่ยัดไส้แน่นอน นอกจากนี้เราก็มีผลงานของนักศึกษา ทั้ง 10 อำเภอค่ะ เป็นผลงานนักศึกษากศน.ของเราเองค่ะ ที่นำมาจำหน่ายในครั้งนี้ด้วย ก็ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ แวะมาที่บูธของสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรีค่ะ
กศน.อำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สินค้าที่เรานำมาวันนี้ก็จะมีกล้วยตาก นะคะของอำเภอบางกระทุ่ม แล้วน้ำพริกของอำเภอเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางกศน.ได้ไปสนับสนุนจนเข้าสู่วิสาหกิจชุมชนได้OTOPแล้ว แล้วก็กระจายตลาดกับทั่วประเทศแล้วในส่วนตรงนี้มีสบู่ มีโลชั่นทาตัวค่ะ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน ซึ่งทำจากผลิตภัณฑ์จากถั่วดาวอินคาค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ที่ได้ฟังนะตอนนี้อยู่อะค่ะให้มาเที่ยวตลาดซึ่งจะมีสินค้าหลายหลาก หลายชนิดอยากท่านได้มาดูงาน แล้วก็มาสนับสนุนสินค้าของพวกเรา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราด้วยอะค่ะ
วันนี้เรานำผลิตภัณฑ์ OTOP ของตำบลนะคะ ไข่เค็มพอกใบเตยค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านกศน.อำเภอภาชีตำบลไผ่ล้อมนะคะ ได้ผลิตขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ขึ้น OTOP 1 ดาวแล้วค่ะ ไข่เค็มตัวนี้นะคะ เป็นการระเบิดจากข้างในก็คือว่า ใบเตยก็เป็นในท้องถิ่น ไข่ก็คือไข่ที่ชาวบ้านได้เลี้ยงไว้ ทางกศน.ได้ส่งเสริมในเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนก็คือว่ามีการเปิดสอนการทำไข่เค็มพอกใบเตย ถ้าขึ้นชื่อว่าไข่เค็มก็คือมันจะเค็ม แต่ว่าชาวบ้านทำยังไงให้คนซื้อสามารถทานได้โดยสุขภาพดี แล้วก็ไม่มีผลต่อร่างกายมากก็คือว่าทำไข่เค็มโดยใช้ใบเตย ซึ่งมีผลบำรุงหัวใจเอามาพอก มันก็จะทำให้เป็นไข่เค็มที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ลดความเค็มโดยการที่พอกใบเตยเนี่ยมันจะซอฟเรื่องของเกลือในการเข้าหาไข่เนี่ยมันจะช้าลง แล้วก็ได้ปริมาณเกลือที่น้อย แต่ว่าความเค็มความละมุนมันจะอร่อยกว่า แล้วกลิ่นเนื้อไข่ขาวจะหอมใบเตยมาก แล้วก็นุ่มละมุนเลย มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ ไข่เค็มของเรากินได้นาน กินได้เพลิน แล้วกินได้เยอะ มันไม่ทำลายไตค่ะ คนที่รักษาสุขภาพควรกินไข่เค็มพอกใบเตยค่ะ
กศน.อำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ได้นำนวัตกรรมในเรื่องของมวยนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ รูปแบบตั้งแต่อดีตก็คือการนึ่งข้าวของคนอีสานโบราณก็จะใช้เตาฟืน โดยมี มวยนึ่งข้าวใช้กับหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็พัฒนาการขึ้นมาอีก ระยะหนึ่งก็จะเป็นนึ่งกับเตาแก๊ส ซึ่งนึ่งกับเตาแก๊สนี้จะเป็นการนึ่งที่สุกเร็ว ข้าวจะแข็งไม่นุ่มนะคะ ทีนี้พอมาคิดตรงนี้กลุ่มอาชีพที่เขาทำเราก็ไปแนะนำว่า เราลองมาคิดดูวิธีการว่านึ่งในหม้อหุงข้าวไฟฟ้านี่ได้ไหม เขาก็มาพัฒนาการเป็นรูปแบบตรงนี้นะคะ ซึ่งมีหลายไซส์ตามขนาดของหม้อหุงข้าวนะคะ ตัวนี้เริ่มแรกก็ใช้เฉพาะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แต่พอมาพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเป็นข้าวเจ้าได้เหมือนกัน เราจะใช้วัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ไม่มีวัตถุที่มีสารเจือปลอมนะคะปนปลอมนะคะที่เข้ามาในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย ไม้ไผ่และก็เครือเถาวัลย์เท่านั้นนะคะ
วันนี้เราเอาเสื้อผ้าสินค้าราคาถูกมาเพื่อประชาชนตามนโยบายของท่านนายก เราจะมี ลดราคาสินค้าที่ถูกกว่าสินค้าข้างนอก ที่เรานำมาในวันนี้คือพิเศษสำหรับประชาชนที่มาเดินเที่ยวในงานนี้นะครับ ก็ ขอเชิญชวนประชาชนพี่น้องทุกท่านมา ร่วม ซื้อหาสินค้าราคาถูกได้ที่ ร้านศึกษาภัณฑ์ถ้าท่านมางานนี้ท่านจะได้สิทธิพิเศษคือมีส่วนลด เยอะหน่อย <laughs> ครับ